สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ไม่ รส ไม่จัดไม่จ้าดนะคะ นี่ค่ะเป็นเมนู ไส้กรอกไก่ผัดหมี่เหลืองนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นเส้นหมี่เหลืองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี ไส้กรอกค่ะ กะหล่ำพวงแล้วก็จะเป็น ไข่สองฟองนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมัน อันนี้ก็ร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ ไส้กรอกลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกไก่นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมา ผัดหมี่เหลืองกันนะคะหมี่เหลืองสไตล์นี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้ไส้กรอกสุกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะไส้กรอกก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะมา ตอกไข่ใส่เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นผัด จืดๆนะคะ เพราะว่า สุขภาพท้องเราไม่ค่อยดีนะคะ พักนี้ ต้องทางดอาหารรสจัดนะคะ อืม นี่ค่ะ ไข่ก็สุกแล้วนะคะ เรียบร้อย เราก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวรอให้ผักสุกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะได้ใส่ เส้นหมี่ลงไปนะคะ ค่ะทุกคนผักก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ใส่หมี่เหลืองลงไปนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ วันนี้ก็เมนูง่ายๆค่ะ หมี่เหลืองผัดไส้กรอกไก่นะคะ เดี๋ยวเราปรุงรสเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไป แล้วก็น้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ถ้าใครอยากเติมพริกป่นหรือว่าน้ำส้มสายชูลงไปก็ได้นะคะ ปรุงรสไปพร้อมเลย แต่ว่าวันนี้ปุยทำ เป็นจืดๆค่ะ พักนี้ท้องไส้ไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันสักนิดนะคะ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่าทำทานเอง ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ไส้กรอกไก่ผัดหมี่เหลืองนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงหน้าตาน่ากินไหมคะ นี่ค่ะสำหรับวันนี้ปุยก็เอาเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ไส้กรอกไส้กรอกไก่ ผัดหมี่เหลืองนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้แค่นี้นะคะ ใครยังไม่มีเมนูก็เอาไปทำได้นะคะ ง่ายๆ สบายท้องค่ะ ไม่เผ็ดไม่แสบนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน แต่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิป ใหม่ๆของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะ เวียนเข้ามาให้กำลังใจเจ๊ปุยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน